ช่วงหนึ่งของการปราศัยของนายอภิสิทธิ์อนาคตประเทศไทยใต้ฟ้าเดียวกันนะคะก็ได้กล่าวถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยค่ะว่ามีการนำพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับประเทศอย่างแน่นอนและวาระนี้นะคะจะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนแม้ว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยจะพูดเรื่องนโยบายต่างๆแต่ว่าคนในพรรคได้เข้ามาบอกค่ะว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยทำไม่ได้เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทคนจบปริญญาตรีมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือแม้แต่การแจกคอมพิวเตอร์ วันที่ทำในวันที่นำเอาแท็บเล็ตไปโชว์หาเสียงเป็นเครื่อง สองถึงสามหมื่น บาท แต่วันที่นายยงยุทธวิชัยดิษฐหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปดีเบตกลับบอกนะคะว่าเป็นแท็บเล็ตราคา สามถึงสี่พัน บาท แล้วก็แจกเฉพาะเด็กป หนึ่ง เท่านั้นนายอภิสิทธิ์ก็ยังบอกว่านโยบายของเพื่อไทยก็คือทักษิณคิดเพื่อไทยทำทักษิณคิดอะไรและยังไม่หยุดคิดและเขาจะไม่หยุดพูดจนกว่าพันตำรวจโททักษิณจะหยุดคิดเมื่อพันตำรวจโททักษิณจะกลับเมืองไทยแต่ไม่ยอมติดคุกจะเป็นไปได้อย่างไรจะเอาเงิน สี่จุดหก สี่จุดหก หมื่นล้านคืนไปได้อย่างไรเพราะเงินจำนวนนี้สามารถนำเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตลอดทั้งปีและยังเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลคนได้ทั้ง ยี่สิบ ล้านคนช่วงนี้นะคะเราจะไปฟังบางช่วงบางตอนของการปราศัยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
ไม่มีเหตุผล ที่ทำไมเราจะดูแลปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเราไม่เท่าเทียมกัน ประชาธิปัตย์เข้ามาก็จึงบอกว่าถึงเวลาที่เราจะให้เบี้ยยังชีพเบี้ยกตัญญู ท่านเหล่านี้ มีพระคุณกับพวกเราทุกคนในฐานะที่มีส่วนสร้างบ้านสร้างเมืองมา ประชาธิปัตย์จึงจัดเบี้ยยังชีพครบห้าร้อยบาททุกคนผู้สูงอายุหกสิบปี